2011 นะครับ 2012 นะครับ ฮอนด้า ฟรีด นะครับ กี่ที่นั่งนะเบิร์ต
7ที่นั่ง
7ที่นั่งนะครับ รถน้องเบิร์ตนะครับสวัสดีน้องเบิร์ตครับสวัสดีครับ
ครับ
น้องเบิร์ตเขาเอารถมาหาผมนะครับเขาบอกผมว่ารถมีความรู้สึกว่า พวงมาลัยมันหนักๆหน่วงๆนะครับ ก็เลยเอาวิ่งมาหาผมนะครับ เพื่อให้ผมทำการตรวจเช็ค calibrate แก้ไขเบื้องต้นนะครับ ฮอนด้า ฟรีด 7 ที่นั่ง ก็ถือว่า เป็นรถที่น่าใช้นะครับเป็นพิมพ์นิยมของ Honda รุ่นหนึ่งนะครับ ราคายังไม่ตกนะ นี่ หน้าจอไม่ได้โชว์อะไรใช่ไหมเบิร์ตครับ
ไม่เคยไม่
หน้าจอไม่โชว์นะครับ แต่ รถมาเนี่ยหน้าจอนะครับ ผมไม่เห็นมีอะไรโชว์นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ไม่โชว์ แต่ว่าพอผมตรวจเช็คเชิงลึกเนี่ย ปรากฏว่าผมเจอปัญหาบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ประเด็นแรกก็คือถุงลมนะครับ ถุงลมฝั่งผู้โดยสารนะครับ ถุงลมฝั่งผู้โดยสาร รถของน้องเขาผมตรวจเช็คแล้วผมเจอปัญหาที่ถุงลมก่อนเลย มันบอกว่า เซนเซอร์ impact ก็คือเรียก crash sensor เวลารถมากระแทกนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้ายด้านขวานะครับไอเซนเซอร์ตัวนี้เป็นตัวจับแรงสั่นสะเทือนของตัวรถนะครับ แล้วมันจะสั่งการไปที่ตัวจุดชนวนระเบิด ที่อยู่ที่แอร์แบ็กคู่หน้าอะไรก็ว่าไปนะครับ รถน้องเบิร์ดเนี่ยผมจับด้านนี้ มีปัญหา ผมเลยถามน้องเขาว่า รถไม่เคยไปชนใช่ไหมน้อง
ไม่เคยครับ
รถไม่เคยรถน้องเขาบอกว่ารถไม่เคยไปชนนะครับ แต่ว่า เคยถอดกันชนใช่ไหม
ครับเคลมสีอะไรเงี้ย
เคยถอดกันชนเคลมสี แล้วผมก็สงสัยว่าน้องช่างก็คงไป ยุ่งไปสัมผัสไปแตะต้องไอเซนเซอร์ตัวนั้นแหละมันทำให้เกิดค่า error นะครับ พอเกิดค่า error แล้วมันส่งผลไปที่กล่อง ECU มันก็ memory ค่าไว้ พอเอาผมเอาคอมพิวเตอร์จับปุ๊บมันก็เจอปัญหาแจ้งผมนะครับ วิธีแก้ผมก็ขั้นแรกก็ calibrate ปรับเซตมันใหม่ ถ้ามันไม่หายก็บอกน้องเบิร์ดว่าให้ไปถอดกันชนไปดู crash sensor ให้ไปดู impact sensor ตรงเนี้ยมันมีซ้ายกับขวานะครับ Honda นะครับ เหมือนกัน HRV ผมก็เหมือนกันจะมีซ้ายกับขวานะครับ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าใครมีม่านถุงลมก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับ ประมาณนั้น ผมเจอเซ็นเซอร์ impact sensor เซ็นเซอร์ถุงลมนะครับ แล้วก็เจอปัญหาอยู่ใน error ในพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้พวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้านะครับ ก็จัดการพอเจอปัญหาแล้วจริงๆมันมีที่มาที่ไปแต่ว่าผมขอสงวน ที่จะไม่พูดถึงนะครับว่าทำไมมันมีปัญหาอยู่ในเรื่องของพวงมาลัยมันหนักนะครับผมขออนุญาตไม่สงวนถึงนะเพราะว่ามันมีบุคคลที่2ที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าผมได้ทำการ calibrate ให้น้องเขาละ แล้วให้น้องเขาลองวิ่งวนรอบหมู่บ้านผมอยู่หน่อยหนึ่งก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ครับเดี๋ยวต้องลองระยะแบบความเร็วขึ้นมาหน่อยครับว่ามันจะยังมีปัญหาก็เพราะว่าในหมู่บ้าน test ไม่ได้ เดี๋ยวยังไงแจ้งพี่อีกทีหนึ่ง
ครับผม ปกติแล้วฟีดเนี่ยนะครับจะมีปัญหาที่พวงมาลัยกันเยอะนะครับฝากถึงน้องๆนะน้องๆสายที่ใช้ ฮอนด้า ฟรีด นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาหาผมก็ได้นะครับเข้าอู่ไหนก็ได้ที่เขามีเครื่องมือถึงความรู้ถึงอะไรต่างๆหรือเข้าศูนย์ก็ได้นะครับ ให้เขาไป calibrate นะครับ calibrate พวงมาลัยไฟฟ้านะครับไปปรับจูน set up ค่าหน่วยความจำมานิดหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับก็จะดีขึ้นนะครับแต่ถ้ามาหาผมก็จะสามารถตรวจเช็คประตูหน้าต่างตัวถัง body ต่างๆให้หมด ผมตรวจเช็คเครื่องยนต์ตรวจเกียร์ ABS Airbag นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า กล่อง CU นะครับรถน้องก็โอเคทุกอย่างโอเคนะครับเนื่องจาก คันนี้เป็นป้ายแดงหมายถึงว่าน้องเขาซื้อตอนป้ายแดง ประวัติการใช้งานก็ clean clear รู้นะครับรู้ปัญหา บางคนซื้อมือสองมาเนี่ยมันบางทีก็ยากนะเพราะเราไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมใช้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องเอาเสียบคอมพิวเตอร์ถึงจะรู้ปัญหาว่าเฮ้ยน้องมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ โดยรวมนะครับก็ปัญหาวันนี้ของรถน้องเบิร์ดก็โอเคนะก็ผมก็เอาอยู่นะครับถือว่าเอาอยู่นะครับ ก็แก้ไขให้น้องเขาเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ ส่วนใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับผมแนะนำนะครับอย่าเพิ่งขายเลย นะครับฟีด Gen 2ไม่ออกมานะยังไม่มีมาแล้วแนวโน้มก็คงไม่มาหรอก Gen นี้แหละนะครับเก็บไว้ เครื่อง L15 เนี่ยมันอาจจะเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับตัวถัง body น้ำหนักรถนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเครื่องมันพังเอา R18 เนี่ยครับผม R18 ที่อยู่ใน Civic ที่อยู่ใน CRV HRV นะครับลองมาใส่ดูนะครับวิ่งดีขึ้นแน่นอนนะครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเลย ใครมี L15 ถ้าจะเพิ่มแรงม้าเป็นรถสัก140อีก20ตัวมันก็ต้องลงทุนเป็นหมื่นนะครับ หลายหมื่น สู้เอาเครื่องถอดเครื่องนี้ลงยกลง ขายแยกขายชิ้นส่วนแล้วก็เอา R18 ใส่จบนะครับ ดีกว่านะครับ set up ช่วงล่างนิดหนึ่งนะวิ่งดี7ที่นั่งนะครับสบายสบาย โอเคน้องเบิร์ตขอบคุณนะครับ
ต้องขอบคุณมากครับพี่แซม
สวัสดีครับ
ได้ความรู้มากเลยครับ
ครับผมโอเคนะครับผมก็พูดแบบไม่มีสคริปต์นะก็ ถ้าใครมีปัญหาก็แนะนำให้โทรหาผมดีกว่านะครับนะอย่าพิมพ์ถามผมหรือว่าอย่า inbox อย่าส่ง Messenger เลยผมไม่มีเวลาอ่านไม่มีเวลาตอบนะครับปัญหาทางด้านเทคนิควิศวกรรมมันต้องคุยรถมันจอดเนี่ยอย่างน้องเบิร์ดโทรหาผมตอนเช้าตอนสายๆก็บอกอีก 2-3 ชั่วโมงมาถึงก็โป๊ะ ก็เจอปัญหาแล้วน้องเขาก็เป็นวิศวกรด้วยเราก็คุยกันรู้เรื่องคุยกันง่ายขึ้นนะครับ รูปร่างหน้าตาของ L15 นะครับ L15 มันจะแน่นไปนิดหนึ่งจริงๆไม่แน่นหรอกนะครับ ยังข้างหลังยังเหลืออยู่นะครับนะครับ ก็กรองอากาศก็เป็น วัสดุสิ้นเปลืองนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ของแท้ก็ได้ใช้ของเทียบที่ตรงรุ่นนะครับ แบตเตอรี่ก็แนะนำพี่แนะนำเบิร์ดให้ใช้ขยายแอมป์ดีกว่านะ
อ๋อครับ
ก็คือสมมุติว่า ตัวนี้แอมป์สมมติ40เนี่ยเราอาจจะเป็น50 55ก็ได้
ครับ
ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าต้องดูตัวดู body มันให้ลงได้
บอดี้มันนะครับ
นะครับขยายแอมป์นะครับ
ครับ
ดีกว่า
ครับผม
โอเคครับสวัสดี